เกาหลีใต้กล่าวหาว่าความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียเป็นความร่วมมือทางทหารที่ผิด สนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซียที่ประธานาธิบดีรัสเซียเดินทางไปลงนามกับเกาหลีเหนือที่นครเปียงยางเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมายิ่งทำให้ทั้งสองประเทศใกล้ชิดและแนบแน่นมากขึ้นจนเกาหลีใต้ออกมาแสดงความกังวลเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นโอกาสครบรอบหนึ่งปีของการลงนามสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านว่าความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายเป็นความร่วมมือทางทหารที่ผิดกฎหมายหรือ illegal military cooperation เฉพาะอย่างยิ่งการส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนรวมทั้งเป็นการละเมิดข้อมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกด้วยและในห้วงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเซอร์เกย์ ชอยกูเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียก็เยือนเกาหลีเหนือถึงสองครั้งครั้งแรกเมื่อ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และครั้งที่สองเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเยือนของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่าเกาหลีเหนือจะส่งวิศวกรทหารช่างด้านการก่อสร้างรวมทั้งทหารช่างที่เกี่ยวข้องกับการกวาดล้างทุ่นระเบิดรวมประมาณ หกพัน คนไปช่วยรัสเซียฟื้นฟูภูมิภาคเคิร์สในบริเวณชายแดนรัสเซียแม้ว่ายังมีทหารยูเครนอยู่สื่อตะวันตกยังรายงานเมื่อ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างกันยังทำให้เกาหลีเหนือจะช่วยรัสเซียเพิ่มกำลังการผลิตโดรนและรับการฝึกอบรมการใช้งานโดรนจากรัสเซียโดยเกาหลีเหนือจะส่งแรงงาน สองหมื่นห้าพัน คนไปยังโรงงานผลิตโดรนซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอาลาบูกาสาธารณรัฐตาตาสถานทางตอนกลางของรัสเซียนอกจากนี้ผู้นำเกาหลีเหนืออาจจะเยือนรัสเซียเพื่อเข้าร่วมประชุมเศรษฐกิจภาคตะวันออกประจำปีที่นครวลาดิวอสต็อกซึ่งอยู่ใกล้พรมแดนเกาหลีเหนือในกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence